ไปพี่น้องไปให้อาหารปลากัน ทำบุญแล้วก็ทำทานกันพี่น้อง อันนี้กับบริเวณเนาะค่ะสระน้ำหมองให้อาหารปลา เดี๋ยวค่ำๆจังไปหารีสงรีสอร์ทนอนเอาพี่น้อง มื้อนี้ก็ อยู่ลพบุรีเนาะค่ะพี่น้องบ่ทันกลับชลบุรีเนาะค่ะ สิไปพิชิตยอดเขาพระจันทร์ ไปแบบบ่เบิ่งสังขารเจ้าของดอกเยียบ ขนาดบักแอวยังหักอยู่ตกอู หาหม่องหยอดอาหารปลาก่อนพี่น้อง บ่แม่นไกลๆเนาะสามร้อยโลหมู่เจ้าก็ดีไปกลับอีก สามสี่ร้อยโลไปกลับอีกข่อยก็ยังมา เกือบซ้ำไปอันเขาบังเหยชัยภูมิพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบาย มองหันเขาเจ้าก็คือสิขุดเป็นอันนั้นสันคล้ายๆเขื่อนเนาะ กั้นไว้ วัดเขาลัง จังหวัด ลพบุรี แม่นบ่ท่านมาคณายก อ่ะ ปากแน่ก็ได้ดอกบ่ได้มาผู้เดียวเบิ่งเต่าพี่น้อง หยอดได้บ่น้อ เฮาทำบุญแล้วก็เฮาก็ทำทาน เป็นตัวแทนพี่น้องในการทำบุญเนาะค่ะ
ถังว่างก่อน
เราต้องเอาถังวางก่อนใช่ไหมท่าน อย่างนั้นปะ โอ้ยจะแม่นปึกข่อย เอามันคือบ่กินเงินข่อย
เหรียญก็ได้
ไม่มีเหรียญเลย มันไม่กินแบงค์นะ เดี๋ยวหาเหรียญก่อน เงินถือเลขก็พอได้ทำบุญทำทานนี่ล่ะพี่น้อง มาท่าน มันกินแต่เหรียญสิบเด้ เขาบอกว่าเฉพาะเหรียญสิบ แบ่งก็บ่กินเนาะ
มันมีเหรียญสิบ
มีกี่เหรียญ
มีสองเหรียญ
เดี๋ยวเข้าหาก่อน มัน ไปที่สอง ไปใส่กระสางแต่ตำนานฉันนี่ โอ้ย หมาสีแม่มัน
พอแล้วสิบบาท
ก็จะเอาไปสองทาง เอา
อยากสิบบาทอ่ะอ๋อธนบัตรอันนี้ธนบัตร
อันนี้ธนบัตรอันนี้ตู้ โอ้ย เจี๊ยบเอ่ยบ่มีตา ห้าขวบมึงนี่ เอาไหม อ่านหนังสือก็คือจังบอก แต่ใช้กระสางแต่ตำนาน เอาเมื่อกี้มันไหลแห้งมันมันคือไหลคอย ไปพี่น้องให้อาหารปลานำกัน อุ้ยมองหันเพิ่นก็มีพระประทานให้ เดี๋ยวไปกราบพระ อืม พระกลางแม่น้ำถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานดีๆสื่อถึงท่านปู่นาคราชเนาะฝากน้ำฝากหยังไปเพราะว่า พญานาคส่วนมากเพิ่นก็มักอยู่นำน้ำเนาะ สาธุสาธุ มากินอาหารเด้ออีหล่ะ ปลาหยังนี่ ปลาตะเพียน โอ้ยเมื่อยพี่น้อง นั่งก่อน แล้ววัดเขาวงพระจันทร์ขึ้นฮอดปลายเขาเลยฉันสิไปปีนได้บ่บักแอวได้บ่ได้ก็ต้องได้ละมื้ออื่น ไปวัดเขาวงพระจันทร์วัดหลวงพ่อรวยมื้ออื่น วัดอีหยังที่เห็นแล้วก็แวะทำบุญไปเรื่อยๆจนกว่าสิ ปลาปลาปลาพี่น้องปลาดุก ปลาตะเพียน คือเอ้าคือบ่มีปลานั่นแหม ปลาดังๆนั่นแหมพี่น้องปลาหมอคางดำหมู่เจ้าซุมหมู่เจ้าเบิ่งเอา นี่ เอาปลาหมอคางดำนี่ปลาตะเพียนนี่บ่เหลือค่ะท่าน มีหอดเต่าเต่าเพิ่นก็กินหัวอาหารคือกันตัวนี้ เนาะ สาธุให้ทานปูทานปลาเฮาก็บ่อดบ่อยากตัว ให้ทานหยังก็สร้างทานมนุษย์คือกันว่าแต่เป็นทานนี่ เงินทองไหลมาเทมาบ่อดบ่อยากเดี๋ยวให้เพิ่นกินก่อน บรรยากาศพี่น้องถือกล่องก็ถือให้ข่อยดีๆแน่ท่าน เบิ่งเด้อพี่น้องปลา แท่นแม่พี่น้องมึงแน่ ปลาน้ำมูลน่ะนะท่าน ท่านพี่ เออ ถือกล่องก็ให้มันมีประโยชน์แน่ เบิ่งถ้าเจอปลาหมอคางดำไปนี่ข่อยว่าบ่ย่างปลาหมอคางดำนี่มันต้องไปเจอภาคอีสานบ้านเกิดข่อยมันสิได้เป็นอันปลาแดกเบิดเลย เต่าก็มากิน นี่ล่ะชีวิตข่อยอยู่แต่วัดบ่ค่อยอยู่เรือนดอก ของเฮ็ดงานครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่ง เฮ็ดงานอยู่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่วัด
ไปตรงโป๊ะไหม
ตรงโป๊ะดีกว่าตรงโป๊ะเลย
เอาน้อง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 อย่าถือ อย่าถือ
มาไหนมา
ลงไม่ได้ดิ
เออ
แล้วน้ำโมอ่ะ
ปลาจริงสิไม่ได้ปลาปลอม
โม
ตรงนี้ก็มีหยอด
โม
เบิ่งบรรยากาศพุ่น แพนกล้องไปเบิ่งแหน่ท่านพี่ ท่านมาคทายกพุ่นท่านแพนเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
โอ้โหเดี๋ยวก็หมดก่อนนะ
โมไปกับลูกหนึ่ง
สาธุสาธุสาธุร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องผู้ใดเห็นคลิป ผู้ใดมาก็อย่าลืมเนาะค่ะ ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะวัดคลองล่างบรรยากาศดีพี่น้องค่อนข้างว่าแม่นเขา หุบเขาวงกตข่อยมา โอ้ยูเทิร์นแล้ววนลบลงมาอีกหนทางเข้ามา ผู้ใดมากอะ ก็น่าจะงงคือข่อยแล้ววะ บรรยากาศ อันที่หนึ่งกะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะโชคดีร่ำรวยวิทย์หนี้วิทย์สิน มี เอฟ ซี ถามมาว่าข่อยมักเลขหยังข่อยตอบบ่ได้ดอกเพราะว่าบ่ทันฮอดมื้อมัน ถ้าใกล้ๆมื้อหวยออกนี่ข่อยจะเป็นคนที่ค่อนข้างฝันแม่น ฝันมื้อนี้คือซื้อมื้ออื่นเนาะพี่น้อง แต่คันเป็นเลขมักเนาะค่ะก็จะเป็นสามหกสามเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า สิบแปดสิบเก้าเนาะค่ะเลขมักเนาะ แต่สิออกบ่ออกกะขึ้นอยู่กับอ่าบุญกุศลเฮาเนาะพี่น้อง บุญกุศลบุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้าง ตากล้องข่อยก็รู้สึกว่าจะ ทำหน้า ทำหน้าให้มันสดชื่นหน่อยตากล้อง ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องไปไสมาไสกะ ถ้าเฮาคิดดีทำดีเนาะค่ะศีลทานภาวนา รับรองพี่น้องชีวิตเปลี่ยนถือแค่ศีลห้าพี่น้องบ่ต้องถือหลายดอกข่อยคือกัน ถือศีลห้าสามารถด่าคนได้เนาะพี่น้องตอบโต้คนได้ เพราะว่าเฮายังเป็นมนุษย์ปกติเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีบางคนคอมเมนต์มาว่าถ้าคนปฏิบัติอีหลี คือข่อยสิเว้ามากเฮ็ดหยังถ้าข่อยบ่เว้ามากข่อยสิได้เงินพ่อใหญ่มากบ่ ข่อยสิได้เงิน YouTube เงินเพจบ่ถ้าข่อยบ่เว้า ข่อยก็ต้องทำมาหากินเนาะค่ะ ถ้าข่อยบ่ทำมาหากินข่อยก็บ่มีเงินทำบุญบ่มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ผู้ใดที่คอมเมนต์ว่าข่อยเว้ามากถ้าบ่มักในการเว้าของข่อยก็ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเลื่อนผ่านไปเลยค่ะบ่ต้องเบิ่งผู้ใดที่บ่มักข่อยเว้า เว้าอย่างเดียวพี่น้อง ถ้าข่อยบ่เว้านี่พี่น้องถามแหน่เจ้าสิมาฟังข่อยบ่ถ้าข่อยบ่ปากก็ว่าข่อยบ่ปากอีกแหละแต่ข่อยไปจุดเลขธูปก็ยังว่าข่อยบ่บอก บ่เต็มใจให้คันข่อยบ่เต็มใจให้ข่อยบ่เขียนขึ้น YouTube ดอก ข่อยให้ได้เบิดละเลขมันสิถูกบ่ถูก ข่อยก็บ่ฮู้ข่อยก็งุ่มๆเศร้าๆไปคือกันเลข ที่เขามานับครั้งบ่ถ้วนก็อาจจะเป็นเพราะฟลุกก็ได้พี่น้องคันมันคิดยากเนาะ ก็คิดซะว่าเป็นเพราะฟลุกๆไปก็แล้วกัน อืมก็ประมาณนั้นล่ะค่ะคลิปเจี๊ยบก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องก็นี่ล่ะซ้ำเห็นพาทำบุญสร้างบารมีพาสวดมนต์ พาเข้าวัด มีแค่นั้นเพราะว่าชีวิตคุมื้อนี้ก็ อยู่หม้องเฮ็ดงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะอีกห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์เจี๊ยบก็อยู่วัดเนาะค่ะ เท่าที่เห็นแหละพี่น้องชีวิต ตายไปอ่ะคนเฮาเอาไปได้แค่บุญกับบาปพี่น้อง ฮักกันแพงกันไว้ทำบุญเฮาก็อนุโมทนาสาธุบุญให้ ดวงจิตดวงวิญญาณเปรตสัมภเวสีอสุรกายทุกๆตนตามสถานที่นั้นๆมันก็สิเกิดบารมีแก่ตัวเฮาการที่เฮาอ่า แผ่เมตตาให้ดวงจิตดวงวิญญาณหรือว่าเปรตสัมภเวสีเนาะค่ะพี่น้องเกิดบารมีแท้ใดพี่น้อง ให้ให้นี้คือคำที่ยิ่งใหญ่แห่งให้กับเมตตา ยิ่งเฮาเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ เมตตาต่อสรรพสัตว์ เมตตาต่อคนรอบข้างนี่ เฮาจะยิ่งถูกหวยแบบ ถูกนับครั้งบ่ถ้วน เงินทองก็ไหลมาเข้ามานับครั้งบ่ถ้วนคือกันพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ เจี๊ยบก็แค่เป็นสะพานบุญเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นแบบ ข้อยบ่แม่นนักบวชเด้อพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่าให้ข้อยเนาะ โปรดเข้าใจตามนี้เด้อ ข้อยบ่แม่นนักบวช บ่แม่นแม่ชีเนาะค่ะพี่น้อง ดีมาดีกลับค่ะ ถ้าชั่วมาข้อยก็ปล่อยได้ข้อยก็ปล่อยค่ะ ถ้าเว้าบ่เข้าหูข้อย ข้อยก็ซกปากแตกคือกัน นิสัยข้อยตรงๆอยู่แล้ว ผู้ใดติดตามข้อยตั้งแต่แรกก็น่าสิรู้ดีเนาะค่ะพี่น้อง ฮักกันแพงกันไว้ค่ะ เมตตาต่อกันค่ะ ศีล ทาน ภาวนาค่ะพี่น้อง เฮ็ดเอาโลด ถือศีลห้าก็พอพี่น้อง เพราะว่าเฮายังแบบ ต้องแบบใช้ชีวิตอ่ะบนโลกมนุษย์นั่งยังต้องแบบ สู้รบปรบมือกับ หมู่พวกเพื่อนฝูงหม้องเฮ็ดงานเยอะแยะเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดว่าให้เฮา ถ้าเฮาบ่ได้เป็นคือเขาว่าก็ สักมื้อหนึ่งเฮาเฮ็ดบุญไว้หลายๆเดี๋ยวเขาก็ได้รับกรรมที่เขาว่าร้ายหรือ ว่าอิหยังให้เฮาก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีบุญบารมีมากพอ หลับหูหลับตาซื้อมันก็ถูกเลขพี่น้อง หยิบลอตเตอรงลอตเตอรี่นี่ข้อยหยิบมั่วๆซั่วๆข้อยก็ยังถูก เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาทำบุญปฏิบัติมาดีแล้ว คนอื่นสิว่าเฮา ปฏิบัติบ่ดีเฮ็ดบ่ดีก็ช่างเขาตรงนี้ จิตใจเฮาพี่น้อง จิตใจเฮารู้ดีว่าเฮาปฏิบัติมาแล้ว เฮ็ดมาดีแล้ว ตรงนี้เฮาอิ่ม เฮาอิ่มในใจเฮา เฮารู้ดีพี่น้อง กะบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง กะให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ เมตตาต่อกันหลายๆพี่น้อง ตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาป อนุโมทนาสาธุบุญให้กันไปเลยพี่น้อง บ่แม่นว่าเขาเข้าวัดเขาวา ข้างหลังนั่งนินทาเขาแล้วแทนที่สิอนุโมทนาบุญสิได้บุญนำเขาเนาะพี่น้อง สาธุคำเดียวค่ะ อันนี้คือ เป็นคำที่แบบยิ่งใหญ่มหาศาลเนาะค่ะ คำว่าสาธุนี่ได้บุญอย่างแน่นอน เพราะว่า คนอ่า คนเฮ็ดบุญเขาก็เต็มใจอนุโมทนาสาธุให้ คนรับก็เต็มใจอนุโมทนาสาธุบุญให้ มันก็เกิดบุญมหา มหาศาลค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ บ่มีหยังให้ค่ะ นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ